มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋งกด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าของชิ้นเล็กๆน้อยๆจะเอามาเล่นสนุกได้ วันนี้รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาสนุกกับการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่คุณครูสอนกุ๋งกิ๋งเล่นที่โรงเรียน ตอนทำนะ ทุกคนตื่นเต้นกันมาก แข่งกันดีดใหญ่เลยค่ะ ดูว่าปอมปอมของใครจะไปได้ไกลกว่า กุ๋งกิ๋งขอตั้งชื่อกิจกรรมนี้ว่า เครื่องดีดแสนสนุก เพื่อนๆพร้อมจะไปทำเครื่องดีดแสนสนุกกับกุ๋งกิ๋งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์มีนิดเดียว แถมยังหาได้ใกล้ตัวอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆลองดูสิว่า บ้านของเพื่อนๆมีไหมนะ ไม้ไอศกรีม 6 อัน ช้อนพลาสติก 1 อัน หนังยาง กระดาษฟลอยด์หรือปอมปอมลูกเล็กๆ แล้วก็แก้วกระดาษ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ มาทำไปพร้อมๆกับกุ๋งกิ๋งเลยนะ นำไม้ไอศกรีม 5 อันมาวางซ้อนกัน แล้วมัดด้วยหนังยางที่ปลายด้านหนึ่ง ให้ไม้ไอศกรีมทั้ง 5 อันยึดติดกันแบบนี้ แล้วก็หยิบไม้ไอศกรีมอีก1อันมาเสียบลงไประหว่างไม้ไอศกรีมอันที่ 1 และ 2 จากนั้นก็มัดด้วยหนังยางให้แน่น ไม่ให้ไม้หลุดออกมาเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ คราวนี้เพื่อนๆหยิบช้อนพลาสติกมาวางไว้แบบนี้ค่ะ แล้วมัดหนังยางให้แน่นๆ ไม่ให้หลุดออกจากกันเลยนะ ฮ่า เสร็จแล้ว พร้อมเล่นแล้วค่ะ แต่ก่อนจะเล่น เรามาทำลูกบอลสำหรับยิงก่อนดีกว่า เพื่อนๆอาจจะใช้ปอมๆแบบนี้ หรือว่าใช้กระดาษฟลอยด์มาขยำเป็นก้อนกลมๆก็ได้นะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ก็เสร็จแล้ว เรามาทดลองกันดีกว่า วางปอมๆไว้บนช้อนแบบนี้ แล้วก็ตั้งแก้วไว้อีกฝั่ง คราวนี้ลองกดไปที่ช้อนแล้วลองปล่อยมือดูนะคะ เพื่อนๆดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น จับตาดูดีๆนะ นับ 1 2 3 ไปพร้อมๆกันเลยนะ เอ้า 1 2 3 ว้าว ลูกบอ ลอยไปไกลเลยฮ่า ไหนลองอีกทีสิ ลองแบบเบาๆบ้าง เอ้า 1 2 3 ฮ่า ลูกบอลไปได้นิดเดียวเองอ่ะ งั้นลองกดแรงๆดูบ้างดีกว่า เพื่อนๆว่าจะต่างกันไหมคะ 1 2 3โอ้โห กลับมาแรงเหมือนเดิมแล้ว เพื่อนๆสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเวลากดและปล่อยช้อนแต่ละครั้ง ลูกบอลถึงเด้งไปได้ใกล้ไกลไม่เท่ากัน ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า เวลาที่เราออกแรงกดไปที่ช้อน ถ้าเรากดช้อนลงไปลึกๆ หนังยางก็จะสะสมพลังงานเอาไว้มาก พอปล่อยช้อน พลังงานที่ถูกสะสมเอาไว้จำนวนมากก็เปลี่ยนเป็นแรงดีดให้ลูกบอลไปได้ไกลเลย แต่ถ้ากดช้อนเบาๆ พลังงานที่สะสมไว้มีน้อยทำให้แรงดีดมีน้อยตามไปด้วยค่ะ ลูกบอลก็จะไปได้แค่ใกล้ๆนี่เอง <laughs> วันนี้กุ๋งกิ๋งพาเพื่อนๆมาทดลองเรื่องเครื่องดีดแสนสนุกไปแล้ว ครั้งหน้ามาติดตามการทดลองใหม่ๆได้ในรายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง วันพุธหน้า เวลา 4 โมงเย็นทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ